ค้นหาสมดุลในชีวิตการทำงานและชีวิตส่วนตัว เคล็ดลับการสร้างสมดุลที่ยั่งยืน ในยุคที่ทุกอย่างเคลื่อนที่เร็ว และเต็มไปด้วยความคาดหวังสูง ทั้งจากงานและครอบครัวการหาสมดุลระหว่างชีวิตการทำงานและชีวิตส่วนตัวกลายเป็นเรื่องที่ท้าทายสำหรับหลายคนแต่การมีสมดุลนี้ไม่เพียงแค่ช่วยให้คุณรู้สึกมีความสุขขึ้น แต่ยังช่วยเสริมสร้างประสิทธิภาพในการทำงานด้วย หนึ่ง การจัดลำดับความสำคัญ การรู้จักลำดับความสำคัญเป็นขั้นตอนแรกในการหาสมดุล ถามตัวเองว่าอะไรคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของคุณทั้งในด้านงานและชีวิตส่วนตัวทำรายการสิ่งที่คุณให้ความสำคัญ เช่นสุขภาพครอบครัวความสำเร็จในงานแล้วจัดเวลาสำหรับสิ่งเหล่านี้อย่างเหมาะสม สอง การจัดการเวลาอย่างมีประสิทธิภาพ ใช้เทคนิคการจัดการเวลาเช่น Pomodoro Technique การทำงาน ยี่สิบห้า นาทีพัก ห้า นาที หรือการแบ่งเวลาทำงานให้ชัดเจนนอกจากนี้การเรียนรู้ที่จะพูดคำว่า ไม่ เมื่อคุณมีงานที่ล้นมือก็สำคัญ สาม การแยกงานกับชีวิตส่วนตัวให้ชัดเจน เมื่ออยู่ที่ทำงานให้ทุ่มเทในการทำงาน และเมื่อถึงเวลาพักผ่อน ให้คุณพักอย่างเต็มที่พยายามไม่ให้เรื่องงานเข้ามารบกวนเวลาส่วนตัวเช่น ไม่เช็คอีเมล หลังเวลางานหรือปิดแจ้งเตือนจากแอปที่เกี่ยวกับงาน สี่ การดูแลสุขภาพจิตและร่างกาย การออกกำลังกายและพักผ่อนเพียงพอเป็นสิ่งสำคัญ การจัดเวลาสำหรับการพักผ่อน ทั้งทางกายและจิตใจจะช่วยให้คุณมีพลังสำหรับการทำงานในวันต่อไป นอกจากนี้ควรฝึกเทคนิคการหายใจลึกๆ หรือการทำสมาธิเพื่อลดความเครียด ห้า ความยืดหยุ่นในการทำงาน การทำงานแบบ work from home หรือ hybrid อาจช่วยให้คุณมีความยืดหยุ่นในการจัดการเวลาระหว่างงานและครอบครัวมากขึ้น การหาวิธีที่เหมาะกับไลฟ์สไตล์และงานของคุณจะช่วยเสริมสร้างความสมดุลได้ดียิ่งขึ้น หก การสื่อสารที่ดี การพูดคุยกับหัวหน้างานหรือเพื่อนร่วมงานเกี่ยวกับความยากลำบากในการหาสมดุลอาจช่วยได้มาก หลายองค์กรเข้าใจถึงความสำคัญของเรื่องนี้ และมีการสนับสนุน เช่นโปรแกรมช่วยเหลือพนักงานหรือการปรับเวลาการทำงาน เจ็ด การปรับตัวและเรียนรู้ตลอดเวลา ความสมดุลในชีวิตการทำงานและชีวิตส่วนตัวไม่ใช่สิ่งที่สามารถบรรลุได้ในทันทีการเรียนรู้และปรับตัวเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตเช่นการเปลี่ยนงานการมีครอบครัวหรือความเปลี่ยนแปลงในสังคมจะช่วยให้คุณสามารถรักษาสมดุลได้อย่างยั่งยืน